สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกัน มื้อนี้ก็บ่เห็นหน้า เจ๊ตังอีกแล้วมื้อนี้กินข้าวอีกแล้วเนาะมากินนำกันเด้อ สุกูสุกคนนะจ้า เดี๋ยวหาแนวห้องขึ้นก่อน เอาสำนีก็ได้เนาะเห็นอยู่ดอก หน้ากระเพพี่น้องเอ้ยอยากให้เพิ่นเห็นหน้าเห็นตาก็เห็นบ่ได้ดอก สิเบิ่งได้บ่บุนี่ ตำกุ้งค่ะพี่น้อง แซ่บๆนะ แซ่บอีหลี ตำไปเว้าไป อันนี้20 บาทนะคะเพื่อนๆเยอะมากเลย มดแดงกับมะไตโอ้ แซ่บไหม แซ่บอีหลี ลูกโดด โดดไปเลย ตำกุ้งวันนี้ไม่ใช่กุ้งสดนะจ๊ะแต่เป็นกุ้งที่เราคั่วแล้วซื้อมา20 บาทได้เต็มจานเพื่อนๆ มันก็มะเขือ แซ่บ มาเด้อค่ะเด้อ มากันแซ่บๆ แซ่บอีหลีมา โดด มาเด้อค่ะตำกุ้งแซ่บๆตำกุ้งฝอยบ้านเฮา จะเอามาขายตัวละ20 บาทเอ้ยไม่ใช่หมกละ20เอาบักพริกใส่ค่ะเพื่อนๆ เขือ แซ่บเด้อ กินนำกันทุกคนนะจ้า ฝนตกกับไข่แน่พี่น้องอากาศเย็นชุ่มชื่นเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ แซ่บขนาดแล้วมือ กุ้งหวานหวาน กุ้งตัวน้อยยังคือหวาน โดดโดด เด็ดซะก่อนเพื่อนๆยังสิเห็น กินเผ็ดจ้ะ มันจึงมีรสชาติ ชอบอะไรที่มันมีรสชาติ กินกับมะเขือ เอิญสุกูสุคนนะจ้า แซ่บ แซ่บๆด้วยกันนะคะเพื่อนๆ โอ้ยเผ็ด แต่ก็แซ่บ บักพริกดิบขั่ว หอมแดงขั่วกระเทียมขั่ว แซ่บ ว่าจะเอาข่าใส่น้ำอยู่แบบ ฟ้าวไหมค่ะเพื่อนๆไปปได้ใส่ มาเด้อมาเด้อ กินด้วยกันแซ่บๆ นั่งกินอยู่ร้านเสริมสวยนี่ กินบักพริกไปแล้ว3หน่วยอันนี้ หน่วยที่4อันนี้ บักพริกกับ20หน่วยแล้วใส่บักพริกดิบอีกโอ้ย พระเจ้าบอกว่ามันแสบดากมันถ้าแต่แสบจักเทืออยู่พี่น้องเอ้ยอยากให้มันแสบอยู่มันบ่แสบจักเทือนี่ เป็นคน นัก แซ่บค่ะแซ่บ กินนำกันแซ่บๆ กินกับบักเขือ เข้ากันขนาดนั้น ขอบักพริกอีกก็ได้ ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็อย่าเฮ็ดตามเด้อจ้ะ ขอโทษหลายๆเด้อคันไผเบิ่งแล้วว่าเผ็ดกะบ่เป็นหยังจะผ่านไป แต่นี่มักกินเผ็ด ถ้าบ่กินเผ็ดซ้ำบ่ได้กินข้าวไหม หมดแล้ว สระผมได้ผมให้เขาเจ้าแล้วก็เลยฟ้าวมาตำเพื่อนๆ แซ่บแซ่บค่ะเพื่อนๆมาเด้อมาเด้อ พี่นึกไร ว่าบ่เผ็ด แซ่บอีหลีไหม ว่าสิจัดเป็นผ้างามๆคือเขาอยู่ แต่บ่ได้เฮ็ดเจ้า มันฟ้าว ฟ้าวอีหลีได้เพื่อนๆแลนเฮ็ดได้คลิปแต่ละอันเนี่ย เลยมีเวลาหลายขนาดนั้นไหมคะ บักนาวงามๆครับมันเนี่ย ฝนตกเมื่อวานเนี่ย โป่งยอดโป่งหยังออก แดดมาแล้วมัน ยิ้มมันได้เพื่อนๆ คำสุดท้าย ครับผม โอ้ยอดใจบ่ได้อีกคำหนึ่งก่อน สุดท้ายอีหลีบัดนี้ โอ้เจ็บ อิ่ม บักเขือก็6หน่วยบักพริกก็6หน่วย บักพริกอันตำเข้าไปอีก20กว่าหน่วยโอ้แซ่บขนาด โอ้ย สดชื่นค่ะ มีแห้งเฮ็ดงานแล้ว แค่นี้แหละจ้ะเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า